นะภาคผลของการละหมาดซุบฮีที่เป็นฟัรดูนะมันซอลลัสซุบฮะฟะฮุวฟีซิมมะติลลาห์ใครที่ละหมาดซุบฮ์ตรงตามเวลานะเขาจะได้อยู่ในความรับผิดชอบในการอารักขาของอัลลอฮ์ไปตลอดทั้งวันเลย และละหมาดซุบฮีวันนี้นะอัลลอฮ์จะอยู่แลรับผิดชอบทั้งริสกีเรื่องสุขภาพเรื่องอนามัยทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์จะเป็นผู้รับผิดชอบฉะนั้นผมจึงบอกกับนักเรียนบอกทุกคนอย่าขาดละหมาด คนขาดละหมาดนี่อัลลอฮ์ไม่ดูแลอัลลอฮ์ไม่รับผิดชอบนะอยากให้อยู่ในความดูแลของอัลลอฮ์ต้องไม่ขาดละหมาดนะครับมันซอลลัลบัรไดนีดะคอลันจันนะใครรักษาละหมาด ซุบฮีกับอัสรีนะคำว่าละหมาดสองเย็นน่ะ บัรดุนแปลว่าเย็นบัรไดแปลว่าละหมาดสองเย็นหมายถึง เย็นวันนี้ก็เย็นพรุ่งนี้ใช่ป่ะ ไม่ใช่ดังอีแล้วมาอย่างผมนะ ใครที่รักษาละหมาดสองเย็นหมายถึงเย็นตอนหัวรุ่งแล้วก็เย็นตอนหัวค่ำ นะสองเย็นก็คืออาซัดกับ ซุบฮี ดัคอลันจันนะคนคนนั้นต้องได้เข้า จันนะแปลว่าสวรรค์อย่างแน่นอนหะดีษบุคอรีมุสลิมรายงานไลยะลิยันนารออะฮัดุนศ็อลลากอบละตุลูอิชชัมซีวะกอบละกุรูบิฮายะนีอัลฟัจรวัลอัศรนบีบอกว่าหะดีษซอฮีฮ์เช่นเดียวกันนะมุสลิมรายงานคนใดที่ละหมาดก่อนตะวันขึ้นและละหมาดก่อนตะวันตกอย่าให้ขาด ก่อนตะวันขึ้นละหมาดอะไรก่อนตะวันขึ้น ซุโบฮ์อ้าวแล้วก่อนตะวันตก อัสรีใครรักษาละหมาดไม่เด็กไม่ขาดเลยนะสองเวลาเนี้ย ไลยะลิจันนารอคนคนนั้นไม่มีทางตกนรกแน่นอน ไม่ใช่เอาแค่สองวักตูบ่ายก็ไม่เอาละหมาดมักกะเร็บเสร็จนอนเลย ฮะ ต้องให้ครบทั้งห้าแต่ให้รักษาเวลาช่วงนี้ทำไมถึงต้องละหมาดซุโบฮ์ เพราะซุโบฮ์เป็นช่วงที่คนเขากำลังนอนหลับกำลังหลับลึกเลยไม่อยากจะตื่นอาซัดล่ะอาซัด เป็นช่วงเวลาที่ทำงานเพลินขายของตลาดนัดก็เพลินทำกับข้าวก็เพลินเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรเพลินไหม ทำอะไรคุยอะไรหยุดชายถนนเนี่ยอยู่ยันมักกะเร็บอยู่ได้ ใช่ป่ะงั้นเป็นช่วงเวลาที่คนกำลังเพลินแต่ถ้ารักษาเวลาไว้ได้แสดงว่าเราใส่ใจกับละหมาดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ลันยะลียันนารอแปลว่าไม่มีทางตกนรกแน่นอนเลย อ้าวใครไม่อยากตกนรกต้องละหมาด ซุบฮีกับอัสรีให้เคร่งนะครับ